สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่งานบ้านและสวน Midyear 2025 นะครับ วันนี้เป็นวันแรกของงานเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปชมบ้านสำเร็จรูปของบริษัท The Wild หลังใหม่ที่เราเอามาเปิดตัวที่งานบ้านและสวนในครั้งนี้นะครับ จะสวยถูกใจแค่ไหน เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปรับชมพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านเดินไปที่บูธนะครับ วิธีไปที่บูธนั้นง่ายมาก เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะครับ ก่อนอื่นฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปและข่าวสารดีๆจากทางบริษัทด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ผมจะพาเข้าไปในงานนะครับ เริ่มต้นเนี่ยมันจะมีประตูหลักอยู่นะครับ ซึ่งมันคือประตู EH103 นะครับ เป็นประตูหลักตัวนี้ของงานนะ แล้วเราก็จะเดินเข้าไปทางนี้นะครับ พอเราเข้ามาด้านในเนี่ยเราเดินตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ให้สังเกตบริเวณนี้ นี่ครับ ทางเข้าตัวนี้ แล้วถ้าเรามาถึงตรงบริเวณพรมสีฟ้านะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายมาทางนี้ และเดินตรงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะเจอกับบูธของ บริษัท The Wild นะครับ โอเค บ้านที่เราเอามาโชว์ในงานในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูข้างหน้านะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งมีชื่อโมเดลว่า Romulus นะครับRomulus เนี่ยแสดงถึงความยิ่งใหญ่เกรียงไกรนะครับ แข็งแกร่งนะครับ เป็นศัพท์ของภาษาโรมันนะในยุคนั้นนะครับ เราก็นำมา adapt ให้เข้ากับคอนเซปต์ของบ้านนะครับ ซึ่งตัวบ้านเนี่ยถ้าสังเกตดีๆ จะมีความคล้ายกับโมเดล Aswin V3 เลยนะครับ เพียงแต่ว่ามันมีการดีไซน์เพิ่มเติมบริเวณประตูด้านหน้าบริเวณนี้เข้ามานะครับ ซุ้มประตูบริเวณนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการใส่ชื่อ Romulus เข้าไปข้างในนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู detail ทีละอย่างนะครับ บริเวณด้านหน้าประตูนะครับ ชิ้นไหนที่มีกรอบประตูกรอบหน้าต่างจะมีการใส่บัวลักษณะนี้ไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ จะมีการใส่บัวในลักษณะนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ผนังเนี่ยจะเป็นด้านนอกเป็นผนังเบิ้ลนะครับ เป็นผนัง2ชั้น จะมีความหนาชั้นละ 8 มิล รวมกันแล้วจะอยู่ที่ 16 มิลนะครับ ข้างในเนี่ยจะมีความหนาอยู่ที่ 8 มิล ประกบกันด้านนอกด้านในนะครับ ตรงกลางมีฉนวนกันความร้อนของ SCG หนา 3 นิ้วอยู่ด้านในนะครับ แล้วเราก็จะทำให้มันเป็นลายอิฐลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ก็ตัวเนี้ยใช้ความปราณีตในการทำค่อนข้างเยอะ เพราะว่าขนาดของมันจะต้องเท่ากันหมด ทุกชิ้นนะครับ มันถึงจะออกมาสวยงามแบบนี้นะ โอเค แล้วด้านหน้าเนี่ยก็มีการจัดสวนและปลูกต้นไม้นิดหน่อยนะครับ เอาแค่พอให้เวลาที่เรามองเข้ามาแล้วมันรู้สึกสดชื่นเวลาที่เรามองนะครับ ส่วนระเบียงด้านหน้านะครับ ตัวนี้ เป็นระเบียงไม้เทียมนะครับของ Innova เป็นพลาสติก WPC ขึ้นรูปสแตมป์ลายไม้ตัวนี้มันสวยมากเลยนะครับ ผมให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมฮะ texture ของมันอะ เราจะรู้สึกว่ามันมีความเป็นไม้ธรรมชาติจริงๆนะ จริงๆแล้วเราเคยใช้มาหลายแบรนด์มาก สุดท้ายก็ต้องมาจบที่ Innova เสมอ เพราะว่าเรื่องคุณภาพ เรื่องความสวยงาม เรื่องความแข็งแรงทนทานเนี่ย ผมรับประกันเลยว่าไม่มีแบรนด์ไหนสู้ Innova ได้แล้ว ซึ่งตัวที่เรามาใช้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ เป็นตัว Luxury เลยนะครับ อันนี้เวลาที่ผิวด้านบนมันเป็นรอย แล้วเห็นเนื้อข้างในเนี่ย มันจะเป็นสีเดียวกันทั้งชิ้น เพราะฉะนั้นมันจะดูสะอาดตามากๆนะครับ มันไม่ใช่การทาสีลงไปบนชิ้นงาน แต่ว่ามันคือการย้อมสีของทั้งชิ้นให้เป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมดเลย นั่นคือข้อดีเวลาที่มัน เกิดริ้วรอยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เราพยายามทำดีไซน์ให้มันเป็นซุ้มประตู ลักษณะนี้นะครับ ก็มีความสวยงามและเก๋ไก๋ดีนะครับ ในแบบโรมันนะให้มันดูแข็งแรงดูบึกบึน ดูสง่างามมากยิ่งขึ้นนะครับ คร่าวๆด้านนอกจะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านในนะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ด้านในบ้านแล้วนะครับ ซึ่งตัวบ้านหลังนี้นะครับ จะมีขนาดอยู่ที่ 58.75 ตารางเมตรนะครับ มีความกว้างของตัวบ้านนะครับ จากซ้ายสุดนะครับ ไปจนถึง ขวาสุดบริเวณนู้นเนี่ยอยู่ที่ 12.5 ตารางเมตรนะครับ ตัวบ้านประกอบไปด้วย 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ 1 ห้องนั่งเล่น แล้วก็มีโซน pantry นะครับ ซึ่งบอกเลยว่ากว้างมากๆนะครับ เห็นไหมฮะ กว้างมากๆ โซนครัวตัวนี้นะครับ สามารถทำอะไรได้หลายอย่างมากๆนะครับ มีความกว้างค่อนข้างเยอะ ปกติแล้วเนี่ย เราจะทำความกว้างของ living room เนี่ยอยู่ที่ 3 เมตรนะครับ แต่ว่าหลังเนี้ยเราดีไซน์ให้มันกว้างขึ้นไปอีกเป็น 3.5 นะครับ ข้อดีของมันก็คือทำให้ตัวบ้านนั้นกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวบ้านนั้นมีความสูงโปร่งและโล่งมากยิ่งขึ้นนะครับ เวลาที่เราเอาเฟอร์นิเจอร์มาใส่ในตัวบ้านเนี่ย เราจะไม่รู้สึกว่ามันรกหรือแคบเลยนะครับ บริเวณนั้นถูกดีไซน์ขึ้นมานะครับ จากโมเดล Harvey ก่อนหน้านี้เรามาปรับให้มันเข้ากับบริเวณนี้ของตัวบ้านนะครับ มันจะมีทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยนะครับ ด้านล่างเนี่ยเราก็จะทำให้มัน มีช่องเก็บของนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะแล้วก็นั่งเล่นบริเวณเบาะตัวนี้ได้นะครับสบายมากนะครับ มีหน้าต่างอยู่ด้านหลังเราสามารถเปิดให้อากาศถ่ายเทเข้ามาในตัวบ้านได้เลยนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ย เราแขวนผ้าม่านแล้วก็มีกล่องบริเวณนี้นะครับเพิ่มเติมบริเวณนี้เนี่ยลูกค้าสามารถดีไซน์ให้เป็น ช่องเก็บของด้านบนก็ได้นะครับอันนี้ต้องเป็นงาน add-on เพิ่มเติมเข้ามาแต่เรายังไม่ได้ทำมาให้นะครับบริเวณนี้เนี่ยก็จะมีโต๊ะทานข้าวพร้อมเก้าอี้นะครับ1ชุดนะเป็นเก้าอี้6ตัวจะทำเป็น4ตัวก็ได้แล้วแต่ครอบครัวใหญ่หรือครอบครัวเล็กนะครับเฟอร์นิเจอร์เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้สักดีไซน์โดยบริษัท The Wild Furniture หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างลองกดคลิกเข้าไปดูสินค้าเพิ่มเติมของเฟอร์นิเจอร์ได้นะครับ แล้วก็ส่วนนี้เราดีไซน์ให้เป็นครัวนะครับก็จะมี ตู้อบ นะครับมีเตาไฟฟ้าแล้วมี hood ดูดอากาศด้านบนเป็นเคาน์เตอร์แบบตู้ติดผนังที่สามารถเก็บ จานชามถ้วย ส้อมอะไรอยู่บนนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มีซิงค์ล้างตรงนี้ด้วยนะครับเวลาที่เราประกอบอาหารแล้วเราก็สามารถล้างและเก็บทุกอย่างได้มันง่ายมากนะครับ นี่ฮะดีไซน์ให้มัน ใช้ง่ายแล้วพยายามให้มันใกล้มือมากที่สุด Living Room ก็จะมีห้องน้ำ เป็นตรงนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางนะครับจะมีขนาดอยู่ที่ 2.9 คูณ 1.5 เมตรนะครับเคลียร์ด้านในก็จะมีช่องสำหรับวางสบู่แล้วเราก็มีการติดไฟไว้ให้ด้วยนะครับก็สวยงามนะครับตรงนี้ก็เป็น ดีไซน์ที่ลูกค้าชอบนะครับหลายๆท่านก็ custom ห้องน้ำให้มันเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับมี rain shower มีกระจกกั้นโซนให้บริเวณนี้นะครับมีที่แขวนผ้านะครับแล้วก็มีสุขภัณฑ์ที่เป็นชักโครกนะครับมีอ่างล้างหน้ามีกระจกส่องนะครับสุขภัณฑ์เป็นยี่ห้อ Kohler นะครับแล้วก็บริเวณนี้เนี่ยก็จะมี ไฟที่เป็น LED แบบ touch screen เวลาที่เปิดและปิดมันก็จะ ช่วยให้สว่างมากยิ่งขึ้นเวลาเราแต่งหน้าหรือทำธุระใดๆก็ตามในห้องน้ำนะครับอ่างล้างหน้าก็จะมีที่เก็บของบริเวณนี้ด้วยนะครับสามารถเปิดและเก็บของด้านใน ประตู ข้างหลังนะครับจะเป็นประตู UPVC นะครับแล้วก็มีลูกบิดก้านโยกสีดำ อันนี้นะครับวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดเราซื้อจากบุญถาวรนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าแข็งแรงทนทานเดี๋ยวผมจะลองปิดให้ดู นะฮะปิดทีเดียวสนิทเลยนะครับไม่ต้องแบบ ขย่มหลายๆรอบนะ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดู living room ทางฝั่งนี้บริเวณฝั่งนี้นะครับก็จะมีทีวีติดผนังได้นะครับแล้วก็มีการ ดีไซน์บริเวณนี้ให้เป็นมุมนั่งเล่นที่สามารถนั่งดูทีวีบริเวณนั้นได้นะครับหน้าต่างค่อนข้างเยอะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่ชอบสามารถปรับได้นะครับแต่เราพยายาม ใส่มาเพื่อให้ตัวบ้านนั้นดูโปร่งและโล่ง มีช่องระบายอากาศที่เยอะนะครับทำให้ตัวบ้านมันเย็นมากยิ่งขึ้นนะครับ กล่อง control ไฟบริเวณนั้นเราสามารถย้ายไปอยู่ด้านหลังได้นะครับ ที่ผมพาไปดูเมื่อสักครู่ แต่ว่ามุมนี้จะไม่มีเบลเหมือนมุมตรงนู้นนะครับ ส่วนพื้นนะครับที่เราใช้จะเป็นกระเบื้องยางแบบ SPC ที่เป็น click lock นะครับ จะสังเกตว่าการติดตั้งนั้นมันจะ smooth และเรียบเนียนเป็นชิ้นเดียวกัน ตัวนี้เนี่ยสวยงามแข็งแรงทนทานนะครับ เวลาที่โดนน้ำเนี่ยมันจะไม่บวมนะครับ ไม่อมความชื้นนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายมาก ดูแลง่ายมาก service ราคาก็ไม่แพงด้วยตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องนอนเล็กก่อนนะครับ บริเวณนี้คือ 1 ห้องนอน ห้องนอนแรกแล้วกันนะครับ ที่เราจะพามาชมนะครับ ตอนนี้เนี่ยใส่เป็นเตียงประมาณ 3 ฟุตมาก่อนนะครับ คือต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนว่าตัวบ้านที่เราจะส่งมอบจริง ๆ ให้กับลูกค้าเนี่ยมันจะยาว 6 เมตรนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าตัวจริงที่เรามาโชว์ที่งานเนี่ยมันจะมีความยาวอยู่ที่ 5.5 เมตร เนื่องด้วยก็เพราะว่าพื้นที่ของบูธเราครับมันโดนจำกัดไว้ที่ 6 เมตรนะครับ ถ้าเกิดว่าผมทำบ้านเต็ม 6 เมตรเลยเนี่ยชายหลังคามันจะยื่นออกไปนอกขอบเขตของบูธที่เขาให้ผมนะครับ ซึ่งมันผิดกติกาของการนำบ้านมาโชว์ เราก็เลยปรับให้ตัวบ้านนั้นมีขนาดอยู่ที่ 5.5 เมตรนะครับ แต่ว่าตัวจริงที่ลูกค้าจะได้มันจะยาว 6 เมตร แปลว่าเราสามารถใส่เตียงนอนที่ใหญ่กว่านี้ได้นะครับ เราสามารถใส่เป็นเตียงนอน 5 ฟุต 6 ฟุตก็ได้ และที่สำคัญโมดูลนี้นะครับ สามารถยืดความยาวออกไปข้างหน้าได้อีกถึง 7 หรือ 7.5 เมตรเลยนะครับ ก็จะทำให้พื้นที่ของตัวบ้านหลังนี้เยอะขึ้นนะครับมีพื้นที่ใช้สอยที่กว้างมากยิ่งขึ้นห้องนอนยาวไปอีกนะครับ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์บริเวณนี้นะครับ ก็จะมีตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง กระจกส่องเก้าอี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นดีไซน์ของทาง The Wild Furniture เหมือนกันนะครับ โอเค ผมจะพาไปชมอีกห้องนอนหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณนู้นนะครับ ก็จะเป็นห้องนี้นะครับ ซึ่งเราเรียกห้องนอนเนี้ยว่า Master Bedroom นะ เพราะว่าห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับ อย่างที่ผมแจ้งเมื่อสักครู่ ถ้าเรายืดตัวบ้านไปข้างหน้าอีก 50 เซนห้องนอนนี้จะกว้างมากๆ และสามารถใส่เตียงได้ถึง 6 ฟุตนะครับ ความสูงของตัวบ้านนะครับ ถ้าเป็นมุมนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 2.8 เมตร ซึ่งสูงนะ ปกติผมจะไม่ค่อยทำสูงเท่านี้ แต่ว่าตัวเนี้ยจัดให้ตามคำเรียกร้องของคุณผู้ชมของแฟนคลับ The Wild ทุกท่านนะครับ ก็จะสังเกตว่ามันมีความโปร่งและโล่งกว่าทุกโมเดลที่เราเคยทำนะครับ และให้feeling ที่เป็นบ้านจริงสุดๆแล้วนะครับ ลูกค้าเดินเข้ามาชมในงานเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่านี่แหละ feeling บ้านจริง ถ้าไม่บอกไม่รู้เลยว่าเป็นบ้านน็อกดาวน์นะครับ โอเคบริเวณนี้มีหน้าต่างนะครับ ก็รูดผ้าม่านปิดได้นะครับ หรือถ้าไม่ชอบให้หน้าต่างเยอะสามารถ custom เป็นผนังได้เลยนะครับ มาอีกมุมนึงนะครับ ก็จะมีหน้าต่างบริเวณนี้นะครับ ส่วนตัวผมมาชอบมุมนี้เป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะอะไรมันสวยนะครับ ลองดูนะฮะมันก็มีโคมไฟหัวเตียงสักอันนึงนะครับ แล้วก็มีหน้าต่างมีตู้เสื้อผ้าแค่นี้มันก็เพียงพอแล้วสำหรับการใช้งานและที่สำคัญนะครับ Master Bedroom ก็ต้องมีห้องน้ำข้างในนะครับ เราก็มาดูห้องน้ำกัน ก็จะเหมือนกันกับห้องน้ำบริเวณส่วนกลางใน Living Room เลยนะครับ ดีไซน์จะเหมือนกันหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้อง หรือช่องใส่สบู่บริเวณนั้นนะครับ หรือสุขภัณฑ์ที่เป็นชักโครกอ่างล้างหน้า กระจกส่องที่มีไฟ LED Touch Screen ประตู ลูกบิด วงกบเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับคร่าวๆของบ้านหลังนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบ้านสำเร็จรูปโมเดล Romulus นะครับที่เอามาโชว์ที่งานบ้านและสวน Midyear ปี 2025 นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจ Walk in เข้ามาชมบ้านตัวอย่างนะครับโมเดล Romulus ที่งานบ้านและสวนนะครับ ตอนนี้ งานเริ่มแล้วนะครับ งานจัดตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 10 สิงหาคมนี้นะครับ ในงานเนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคุณผู้ชมที่จองในงานเท่านั้น ผมขอย้ำว่าจองในงานเท่านั้นและมันพิเศษจริง ๆ นะครับ ปีนี้เนี่ยเราอัดของแถมเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วผมมองว่ามันคุ้มมากๆสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ โดยโมเดล Romulus นะครับมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,899,000 บาทนะครับ ลองมาชมตัวจริงที่งานนะครับ แล้วผมรับประกันเลยว่าคุณผู้ชมต้องชอบใน feeling ที่มันเป็นบ้านจริงมากที่สุดชอบ feeling ภายในบ้านที่เราดีไซน์ ชอบความประณีตความละเอียดละออที่เราใส่มาทุกจุดทุก detail ของบ้านมันสมบูรณ์แบบจริง ๆ หลังนี้ผมรับประกันเลยว่าสวยถูกใจแน่นอนนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อมายังที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ตัวบ้านโครงสร้างรับประกัน 10 ปีนะครับฐานรากรับประกัน 10 ปี เช่นเดียวกันนะครับ รั่วซึมแคร็กแตกร้าวรับประกัน 1 ปี มีบริการ service ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับลูกค้าทั่วประเทศ และทุกโมเดลทุกหลังของทางบริษัทด้วยนะครับ สุดท้ายผลิตบ้านอาคารสำเร็จรูปต้องที่บริษัท The Wild เท่านั้นนะครับ ขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ